ข่าวดีหลังพฤษภาคมนี้รัฐเตรียมแจกเงินให้อีก คนที่เคยได้รับแล้วไม่ต้องลงทะเบียนรอรับเงินได้เลย ส่วนคนใหม่รายใหม่ก็ต้องรอลงทะเบียนนะคะ จะเป็นวันไหน เดือนไหนมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะบุ๋มก็มีรายละเอียดดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับ ข่าวนี้นะคะ ก็หลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะรัฐเตรียมแจกเงินให้อีกนะคะ คนที่เคยได้รับแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รอรับเงินได้เลย ส่วนคนใหม่รายใหม่ก็ต้องรอลงทะเบียนใหม่นะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ คลังเผยถึงคนละครึ่งเฟส3คาดเริ่มหลังเดือนพฤษภาคมนี้ หลังสิ้นสุดโครงการเราชนะและหารือแนวทางรายละเอียดก่อน นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึงโครงการคนละครึ่งเฟส3โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้หลังผ่านช่วงเดือนพฤษภาคม 64 ไปแล้ว เพราะต้องรอให้โครงการเราชนะเสร็จสิ้นลงทั้งหมดก่อนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โดยล่าสุดนะคะยังไม่ได้มีการหารือถึงรายละเอียดของโครงการคนละครึ่งเฟส3เลยว่าจะดำเนินการอย่างไร คงจะต้องมีการประชุมหารือกันเร็วๆนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเบื้องต้นวงเงินที่จะนำมาใช้ดำเนินการในโครงการคนละครึ่งเฟส3จะมาจากวงเงินกู้ที่ใช้เพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในส่วนของพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาทนะคะ นอกจากนี้นะคะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะคะ ว่าล่าสุดมีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะแล้วนะคะ รวมทั้งสิ้น 32.4 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 160,716 ล้านบาทนะคะ และมีผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะจำนวนทั้งสิ้นกว่า 1.2 ล้านกิจการนะคะนอกจากนี้นะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีนโยบายขยายระยะเวลาการเปิดรับลงทะเบียนออกไปเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ เฉพาะกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงที่ไม่สามารถเดินออกจากที่พักอาศัยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการนะคะ ซึ่งจากเดิมนะคะจะสิ้นสุดในวันที่ 26 มีนาคมนะคะ ก็เป็น วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการปิดรับลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการเราชนะนะคะ ใครลงทะเบียนทันบ้างนะคะ ก็จะได้รับเงินนะคะ น่าจะไม่เกิน 30 เมษายนนี้นะคะ และก็สามารถสะสมไว้ใช้จ่ายภายใน 31 พฤษภาคม 64 นี้นะคะ ก็บริหารการใช้จ่ายดีๆนะคะ เดี๋ยวจะสิ้นสุดโครงการแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่มีการดึงเงินคืนนะคะ ก็รีบใช้จ่ายกันนะคะสำหรับใครที่เพิ่งได้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่ไปลงทะเบียนนะคะ ในวันที่ 8 มีนาคมถึง 26 มีนาคมนะคะ ก็ได้รับสิทธิ์ 9 เมษายนนะคะ และใช้จ่ายครั้งแรก 22 เมษายนนี้นะคะ จะได้รับวงเงิน 7,000 บาทรวดเดียวเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้รับเงิน 7,000 นะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะในการกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะส่งต่อความรู้ดีๆนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันทั่วหน้านะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้รับชมคลิปดีๆฟรีๆในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ